ครับสวัสดีปีใหม่กันนะครับ วันนี้วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นศักราชใหม่นะครับ วันนี้ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยเก็บมาเล่าออกมาฝาก ก็วันนี้มาที่สำนักงานเพื่อที่จะขึ้นบ้านใหม่ทำพิธีที่เราไปพระธาตุพนมเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราแล้วก็ไปเยียแพนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดอุดร กลับมาแล้วแล้วก็มาทำพิธีเอาธงขึ้นบ้านใหม่ทำพิธีที่ค่อนข้างที่จะดีเป็นพิธีสามครั้ง แล้วก็สวดคาถาของหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาสามครั้ง แล้วก็ท่านก็จะเดินทางปลอดภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านอย่าประมาทนะครับ พึงระลึกไว้เสมอว่า อย่าประมาทขับรถให้มีมารยาทในการขับรถก็พอสมควร จะตีไฟไล่เขาจะบีบแตรไล่เขานะครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยกลับสู่ที่ทำงานของท่านอย่างปลอดภัย ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยวันนี้ใครที่เป็นลูกค้าประกัน เอ เอ ที่กาฬสินธุ์กับผมหน่วยกาฬสินธุ์ห้าสิบแปด แล้วก็เป็นลูกค้าทาง สำนักงานนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับความเป็นสิริมงคลที่ดี หรือเป็นลูกค้ากับใครก็เป็นสิริมงคลที่ดี แต่ว่าสำนักงานเราที่นี่ทำเป็นประเพณีสืบทอดกันมาหลายสิบปีนะครับ ก็คือไปไหว้พร ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางของทางสำนักงานนะครับ เพื่อนำโชคนำชัยนะครับ แล้วก็ไหว้ตามประเพณีของเราที่สืบทอดต่อกันมาทุกๆปี นะครับ ก็ขออวยพรขอพรจากท่านเพราะเรามาอาศัยท่านอยู่ก็ขอให้ท่านนำโชคนำชัยในการทำงานครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรากำลังเบิกฤกษ์เบิกชัยของ กาฬสินธุ์สัมพันธ์ของเราทุกๆท่านนะครับ วันนี้นำฤกษ์นำชัยจากการที่เราไปไหว้พระธาตุพนมแล้วก็เยียแพนนะครับ วันนี้นำท่านมาสู่นำงานมาส่งเพื่อความเป็นสิริมงคลของคุณลูกค้า แล้วก็ของตัวแทนและของทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ไปร่วมวันนี้ วันนี้คุณสุวิทย์นะครับก็เป็นประธานสโมสร ประธานตัวแทนของกาฬสินธุ์สัมพันธ์ได้มานำเบิกฤกษ์ตีฆ้องเบิกฤกษ์เบิกชัยให้กับสำนักงานครับ วันนี้เรากาฬสินธุ์สัมพันธ์นะครับ วันนี้เบิกฤกษ์เบิกชัยแห่งชัยชนะของทุกๆท่านนะครับ เพื่อนำให้ลูกค้าเป็นสิริมงคลร่มเย็นเป็นสุขทำสำหรับครอบครัวทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา อันนี้เจ้า
อีบ้างฐานคำบอกต่อพ่อได้ฮู้ เหตุก่อกระบวนเรื่องเรื่องเล่าวสันดอก
พวกผู้ขา ลุแต่ดาวเมืองใหญ่หมันท่องค่ำ มาน้ำกันหลายคนได้ล้วนมาวันนี้ ได้ยินข่าวทั้งที่สร้างเฮือนสร้างบ้านไหม หลังใหญ่กว้างปวงท่านได้ยกย่อ พระเจ้าก่อแผ่นดินพระอินทร์ก่อแม่น้ำนางน้อยเมขลา เทวดาดาวภูมิสถานตุ่มไทย พระแก่นไทยเพิ่นบอกไว้ว่าซุ่มเย็น อยากมาเห็นอยากมาพ้ออยากมาขออาศัยเพิง อยากมาเข้าอยู่ส้นคือสิได้ซุ่มเย็นสันดอก
พวกหมู่เจ้าได้อันใดมานำแน่ จังสิมาแวะสนให้หายห่อนอยู่เย็น
พวกผู้ขาก็ได้นำมาหลายอย่าง มีสิ่งของต่างๆเครื่องทั้งของกินเครื่องใส่ ขนได้มากมี พระปฏิมากรองค์นี้เป็นที่เพิงทั้งใจ ไว้กราบไหว้บูชาอัญเชิญมาออกก่อน มีทั้งหมอนเสื้อผ้าอาหารเลี้ยงหมู่คน แหลูกท่องก็ได้มาน้ำพร้อมกับทั้งม่องลูกขัว ทั้งเครื่องคั่วเครื่องคำของคุณพร้อมทับกัน นอกจากนั้นฝูงหมู่บริวาร ทั้งชายหญิงกำลังไหลมาพร้อม นับบ่ถอเอ่อนับบ่ถ้วนทั้งพองหาวพองหูโห่ห้องมวลหลาย
ขั้นพวกหมู่เจ้าสิมาเข้ามาทำงานอาศัยอยู่ พากันหูซื้อบ้านอาคารนี้ดีบ่น้อ
เสาบ้านหลังนี้ชื่อว่าเท่าบุญมัน บันไดชื่อว่าเท่าบุญคง ขางตรงชื่อว่าเท่าองอาจ แป้นกาดชื่อว่าเท่าบุญเย็น ฝาเส้นชื่อว่าเท่าสัตย์ถือ ดังสยั่วคือชื่อว่าเท่าคำแข็ง เครื่องละแนงชื่อว่าเท่าอละไม้ อกไก่ชื่อว่าเท่าบุญโฮม ปั้นลงชื่อว่าเท่าบุญหนา หลังคาชื่อว่าเท่าปกป้อง ยกขึ้นแล้วงามอองตองชื่อว่าเท่าบุญมันขวัญยืน ย่ำกลางคืนฝันดีมีโชค นอนกลางวันบ่มีโลกมาเบียดเบียน นี่แหละเพิ่นว่าเฮือนอิฐพมตกแต่ง เฮือนพญาแถนแบ่งมาให้เป็นมูล ไผได้ขึ้นอยู่กับคำคูณ มุ่นมั่งลดล่าอังเต็มถุนข้าวเปลือกพูนเต็มเล่าเรื่องลูกเต้าให้อยู่สมกินเย็น เพราะกะบ่เห็นบุญหลายจังค่อยพ่อบุญหน่อยกะบ่เห็นแมนบ่
ขั้นหูดีปานนี้ขอเชิญเข้ามาทำงานอาศัยอยู่ เข้ามาขายประกันได้ในนี่ตลอดไปเด้อ ตีบาทหนึ่งเสียงดังไปทั่วทีบเคาะให้ถีบให้หนีไก่ ของจังไรให้ยับออก ไปอยู่นอกเขตเคหาคุณเด้อใช่
โย
ตีบาทสองเงินทองน่องขับขัง งัวควายสร้างมาลดล่าอังเต็มถุนเขาเปลือกพูนเต็มเหล่าพร้อมทั้งจำนวนไล่จำนวนเบี้ยให้เต็มสำนักงานล้นขับขังคุณเด้อ
อ่ะตี
เลี้ยงลูกเต้าอยู่ซุ่มกินเย็น ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ตีบาทสามเอาย่ามพามหอยไว้ความทุกข์ ให้ลังให้ร่ำรวยทุกคนเด้อ
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ ขึ้นบ้านหลังนี้ขึ้นบ้านไม่มือนี้ให้มีสุข บ่ทุกข์ฮ้อน เข้ามาขายประกันแสนสนุกสุขหันษา มีลาภยศสรรเสริญพร้อมเงินตา เป็นมหาเศรษฐีใหม่ไร้เทียมทาน ขอใช่
โย โยโยโย
ตีของครับตีของครับเอาเชิญครับเชิญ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 ครับ เชิญเชิญเชิญหยิบส้มครับหยิบผลไม้หยิบไข่ครับทุกท่านครับ เพื่อที่เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง และลูกค้านะครับจากสำนักงานของตัวเองนะครับ
ถ้าทำไม่ได้แปดแสน ภายในหกเดือน ก็ให้ลดเหลือล้านสี่ อ่าอย่างนั้น ตอนนี้จะให้ตั้งร้านหกก่อนนะแล้วก็เรา มาบูมด้วยกัน เป้าหมายกฐินห้าแปด เอฟ พี ที หนึ่ง เอฟ พี ที หนึ่งล้านหกแสนทำได้แน่นอนชัวร์
โอเค
อ้าว
อ้าวบูมครับบูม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 เอาว่างไว้เออ
อ้าวเดี๋ยวผมนับก่อนนะ หนึ่งสองสามเป้าหมายกาฬสินธุ์ห้าสิบแปด เอฟ ไอ ซี ล้านหกแสนทำได้แน่นอนชัวร์เลยโย
โอเคครับ